ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์เอาละ
อืม
ที่
นะฮะพรุ่งนี้นะบุญมาบุญหล่นเนี่ยพรุ่งนี้อาจารย์
พูดตอนนี้ บ่อยๆ
อาจารย์ว่าจะบุญมาหรือบุญหล่นล่ะ
ผมคราวที่แล้วก็วิเคราะห์ไปละเอียดหมดแล้วนะโก้
อืม
คือผมไม่ได้ฟันธงไปหรอกว่าหล่นหรือไม่หล่น
50-50
ครับ
ผมให้เหตุผล 50-50 ถ้าตัวผมเป็นตุลาการเนี่ย ถ้าผมมีเป็นตุลาการและผมตั้งธงว่าไม่ควรเอาไว้ ก็เขียน เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตกับมาตรฐานทางจริยธรรมได้
อืม
แต่ถ้าผมบอกว่าต้องการจะเอาไว้นะฮะให้เป็นนายกต่อ ผมก็มีวิธีเขียน ให้เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยคราวที่แล้วผมพูดในรายการนี้แล้วว่าผมมองข้ามไปแล้ว
อืม
เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มองเรื่อง กฎหมายอย่างเดียวนะโก้
อืมอืม
เขาก็ต้องมองเรื่องรัฐศาสตร์ด้วยเพราะมีทั้งนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์ผสมผสานกัน
อืม อืม
เหตุผลเขาต้องมองให้มองมุมทางการเมืองด้วยเหมือนกัน
อืม
เอาละหลักนิติศาสตร์เนี่ยผมสรุปฟันธงไปแล้วว่า มันต่างกว่าบุกรุกที่ต่างกว่าข่มขืนต่างกว่าปลอมเอกสารต่างกว่าลักชิงวิ่งปล้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันมองได้ หลายมุมอะนะมันเพราะฉะนั้นประเด็นนี้
อืม
ผมคงไม่ไปฟันธงเหมือนคนนู้นคนนี้บางคนบอก1,000,000%ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ
อืม
บางคนถึงขนาดบอกว่ารอดนะมีข่าวแล้วอย่างนั้นอย่างนี้กระแสดีนู่นนี่นั่นเมื่อคืนผมไปงานหนึ่งก็คุยกันในเรื่องอย่างนี้แหละแต่ผมเอง ยังยืนยันเหมือนหลักการเดิมนะฮะว่าออกได้ทั้งสองมุม แต่ถ้ารอด
อืม
แปลว่า
ฮะ
ถ้ารอด เขาก็ทำงานต่อ
อืม
เพียงแต่ผมว่าการทำงานครั้งนี้ อาจจะไม่ง่ายเหมือนเก่านะโก้
คือมันก็จะมีกระแสต้านแรงอ่ะนะอืม
เพราะว่า นายกก็ถือว่าเป็นเมืองกระสุนตกเหมือนกัน นะฮะ เพราะนั้นถ้ารอดมันก็เหมือนกับกระแสของคนที่ต่อต้านคัดค้านหรือคนที่ไม่เอาอ่ะ มันก็ก่อตัวเป็นพายุทาคิจิอยู่ <laughs> อะไร
อืม
ทาจิกินะ มันก็สามารถจะสร้างแรงกระเพื่อมได้
ครับ
ถ้ารอดผมถึงบอกว่านายกอุ๊งอิ๊ง
อืม
ต้องปรับตัวปรับวิธีการ
อืม
ปรับรูปแบบปรับแนวทางต่างๆทั้งหมดที่มีใครวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันร้อยแปดพันเก้าเนี่ย ผมว่าทำแบบเดิมไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะ แล้วก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำแล้วก็เป็นประเด็นเป็นปัญหากับสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดในชีวิตก็อาจจะเกิดขึ้นได้
แต่มัน อ่าอ่าแต่ศักยภาพมันจะไหวเหรออาจารย์
ผมจึง
ทั้งวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรสรรพวุฒิก็แล้วแต่
อืม
ต้องมาเร็วไปเร็วเคลมเร็วอ่ะโก้เข้าใจไหม
อืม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 
นะ ต้องมาเร็วไปเร็วคืออยู่นานก็มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำ แต่ถ้าอยู่นี่ต้องแปลว่าปรับกระบวนการปรับวิธีการปรับแนวทางกันอย่างมโหฬารมหาศาลแต่
อืม
จะได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ นะแต่ถ้าไม่ปรับ
ซึ่งอาจารย์ความหมายอาจารย์คืออาจจะมาอยู่ช่วงสั้นๆแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ทำภารกิจบางอย่างให้เป็นผลงานอะไรอย่างเงี้ยเหรออืม
ก็แปลว่า ต้องรีบปรับรีบทำงานแล้ว ต้องรีบยุบสภา ถ้ากระแสตอนนั้นถือว่าปรับแล้วทำแล้วแล้วสร้างผลงานแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ รีบยุบสภา
อืมอืม
เมื่อดูแล้วว่าไปได้ทุกอย่างสถานการณ์ไปได้ดี ไม่ควรจะเดินไปต่อนั่นเรื่องที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ก็แปลว่าต้องถ้าไปรอดก็ต้องรีบมาล่ะนะฮะ รีบมาแก้ปัญหารีบทำรีบแล้วต้องปรับเนื้อปรับตัวปรับวิธีการในหลายรูปแบบนั่นเรื่องที่หนึ่ง
อืม
ไม่รอด เขาก็แถลงแล้วนี่พรรคเพื่อไทย เขาก็เสนอคุณชัยเกษมโหวตกันในสภาต่อไป
ก็ชัยเกษม
นะฮะ
อืม
เอาละแม้แต่จะเป็นคุณชัยเกษมก็คงต้องปรับ วิธีการทำงานเช่นเดียวกันเพราะคุณชัยเกษมอาจจะสมบุกสมบันนะฮะฝ่าดงฝ่าเขาอะไรตาอะไรเหมือนคนอื่นอาจจะไม่ไหว
อืม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมว่า
อืม
มีรองนายกอย่างคุณภูมิธรรมนั่นก็ ถือว่าสามารถสร้างพลังสร้างผลงานและก็สร้างการทำงานไปขับเคลื่อนไปได้ดีก็แปลว่าต้องปรับทั้งคนรอดและไม่รอดเนี่ยปรับวิธีการทั้งหมด
อืม
แล้วก็รีบสร้างผลงาน
แล้วก็เดินหน้าไปสู่ยุบสภาเหมือนกัน
แล้วก็เดินหน้าไปสู่การยุบสภาเช่นเดียวกัน นะครับ ประเด็นที่คนมองแล้วก็พูดกันเยอะถึงคุณอนุทิน
อืม
นะ ผมก็เคยบอกแล้วก็ย้ำหลายครั้งว่า คุณว่าเขาจะเป็นได้ยังไง
อืม
คุณอนุทินจะเป็นได้เนี่ยแปลว่า ต้องไปดึงพรรคร่วมมาได้นะ
ต้องดึงพรรคร่วมแล้วไปบวกส้ม
หนึ่งต้องไป ดึงพรรคร่วมเอาละขณะนี้ผมให้บวกส้มแล้วก็บวกพรรค
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ ก็ได้แล้วประมาณ240นะโก้
อืม
ตัวเลขไม่ได้ห่างจากรัฐบาลชุดนี้เพราะรัฐบาลชุดนี้ก็อยู่250กว่า
อืม
อืม
257 258อะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็ตัวเลขในสภาก็อยู่ไม่เกิน10เสียง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น คือพูดได้ง่ายว่าคุณอนุทินต้องบวกส้ม ปัญหาว่าลึกๆคุณอนุทินบวกส้มได้หรือเปล่า แม้จะลดข้อต่อรองลดเงื่อนไขอะไรกัน
อืม
ผมว่าเขาไปได้ยากนะครับ
อืมอืม
เอาละสมมุติว่าได้
ครับ
ต้องไปดึงรวมไทยมาอีกรวมไทยจะมาไหม
อืม อืม
รวมไทยเขาก็สายลุงตู่
อืม
เขาจะไปกับส้มได้ไหม
ก็มีภาพหลุดเนี่ยมีภาพหลุด
<laughs> ผมก็มองดูว่าไอ้นั่นจะหลุดหลุดยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันค่อนข้างจะยาก อ้าวถามว่าจะไปดึงใครต่อไป
อืม อืม
จะไปดึง พรรคไหนต่อมาล่ะโธ่นอกจากรวมไทยแล้วจะดึงใคร
กล้าทำ
ประชาธิปัตย์กล้าทำ
อืม
นี่ยังไงผมว่าเขาไม่กล้าทำแน่นอน
อืม
ไม่กล้าใช่ไหม
อืม
เขาไม่กล้าทำหรอก
คราวที่แล้วก็ยังกล้าทวงเลย
<laughs> ผมยืนยันเลยว่ากล้าทำยังไงไม่มีทางกล้าไปอยู่กับพรรค สีส้มแน่นอน
อืม
และ
อืม
ก็เชื่อ 100% เหมือนกันว่าประชาธิปัตย์ก็คงไม่กล้าไปเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
สรุปแล้วว่า
เดอะท็อปล่ะเดอะท็อป
เออเออ
เดอะท็อปนี่ผมก็เชื่อว่าไม่ไปเพราะเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเนี่ย
อืม
จะต้องอ้างเทิดทูนสถาบันโทษอย่าใช้คำว่าอ้าง นะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดศูนย์รวม ขยับไปกับส้มเนี่ยก็ยากมาก
อืม
แม้แต่กฎหมายเรื่อง
อืม
อะไรสันติสุข
อ่าอ่า
หรือปรองดอง
อ่า
เขาก็ยังมีเงื่อนไขเรื่อง112เป็นสำคัญแล้วทุกพรรคการเมืองไหม
อืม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 ที่ร่างนิรโทษกรรมมันอยู่ชั้นกรรมาธิการเนี่ยนะอาจารย์นะอืม
เกือบจะทุก แล้วเท่าที่ผมฟังเช็คแล้วเนี่ย เงื่อนไข112ก็ไม่ไป นะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดได้เลยว่า คุณอนุทินเนี่ยจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี ยากมาก นะ
อืม
และจะไปร่วมกับส้มยากมากที่จะไปดึงคนอื่นมา ถ้าเพื่อไทยแข็งขืนเสียแล้วเนี่ยยังไงก็ขยับยากและผมอนุมานเอาว่าประชาธิปัตย์ไม่ไป
อืม อืม
แล้วก็เชื่อว่ารวมไทยแม้ว่าจะแตกกันเองในเนื้อก็ไม่ไป
อืม
นะ สรุปแล้วคุณอนุทินก็หาเสียงไม่ได้ถึง250
อืม
ประเด็นต่อมาหลายคนบอกเอ้ยอาจจะเป็นพลเอกประยุทธ์
อืม
อืม
พลเอกประยุทธ์นี่ผมไม่กล้าวิจารณ์นะโก้
อืม
เพราะท่านเป็นองคมนตรี
ฮะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เหนือกว่าการคาดหมายเหนือต่อการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์และผมก็เชื่อว่าท่านไม่มาในสถานการณ์นี้ นะ
แต่จริงๆก็ถ้ากลับมาจริงก็ปีเดียวเนอะเพราะมันมีไอ้เรื่อง 8 ปีใช่ไหม
ปี ใช่มันมีคุณสมบัติ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมว่าน่าจะตัดออกไปจากสมการได้เลย
อืม
ไม่มีทาง ถ้ามาปีเดียวก็แปลว่ามาเพื่อเตรียมทำอะไรยังไม่เท่าไหร่เลยโก้แล้วก็ยุบสภา
อืม
ยิ่งเกิดความไม่แน่นอนมากกว่านายกอุ๊งอิ๊งอีกนะ
อืมอืม
แล้วก็สรุปแล้ว พลเอกประยุทธ์นอกออกไปจากสมการนี้ได้นอกนั้น
ฮะ
จบ นะ จึงฟันธงตรงไปเลยว่าคุณอนุทินไม่มีทางแล้วถามว่าพรรคร่วมจะแตกไหมถ้าดันคุณชัยเกษมขึ้นมาผมว่าเขายังสามารถรวมกันได้มากกว่า250เสียงขึ้นไป แล้วก็ยังสามารถ
หรือถ้าเห็นท่าไม่ดีเกิดจะพลิกกันจริงๆก็ยุบสภาเลยไหมอาจารย์
ก็ผมว่าอาจจะยังไม่ยุบทันทีทันใด นะครับแต่มันก็เป็นไปได้ว่าอะไรถ้ามีอุบัติเหตุทางการเมืองมันจะไม่สามารถรวมกันได้จริงๆเสียงไม่พอจริงๆแล้วถามจริงๆโก้
อืม
ถ้าโก้เป็นสสแล้วนั่งอยู่ตรงนั้นอยากยุบสภา
นาทีนี้เหนื่อยนะ คนเบื่อการเมืองเต็มแก่ฮะอืม
เขาอยากยุบไหม สสด้วยกันเองสสด้วยกันเองแม้แต่พรรคส้มเขาก็ไม่อยากยุบสภา
อืม
อืม
ตอนนี้ ทุกคนก็อยากจะเป็นสสทั้งนั้นแหละ และในเนื้อเขาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดยุบจริงๆเขาจะได้ลงสสต่อหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นขอเป็นสสเหลืออีกประมาณปี2ปีก็ยังดีกว่ายุบวันนี้พรุ่งนี้ ดังนั้นประเด็นเรื่องยุบสภาในสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยผมว่ายัง
อืม
และผมเชื่อว่าพรรคร่วมด้วยกัน
อืม
ยังสามารถที่จะ ประคับประคองและกอดคอไปด้วยกันได้กับเพื่อไทยโดยเพื่อไทย
อืม
อืม
ยังเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ
อืม
เพราะนั้นเสียงที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าหนึ่ง
อืม
ไม่รอดสองกระเด็นนะพรรคร่วมแตกก็เป็นการมองในแง่ร้ายนะฮะแต่ไม่ได้มองอยู่บนพื้นฐานสมการทางการเมืองที่มันเป็นจริงอยู่ในขณะนี้
อืม อืม
อืม
อืม
อ้าว มาดูว่าถามว่ารัฐบาลมันจะล้มยังไง
นั่นน่ะสิ
มันจะล้มยังไงรัฐ
นโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนทำไม่ได้เลยล้มไหมอาจารย์
มันจะล้มไหม ผมว่าเรามาดูฝ่ายค้านในสภาก่อน บางทีฝ่ายค้านเนี่ยถ้ามันสร้างกระแสแรงๆขับเคลื่อนทั้งภายในสภานอกสภาเนี่ย มันก็สามารถทำให้ล้มได้นะ
อืม
แต่ปัญหาเรามาดูฝ่ายค้านในสภาก่อนโก้หนุ่ม เขามีเสียงมี240มีโคตรเยอะเลยนะโก้
ใช่ครับเป็น
อืม คือ
ฝ่ายค้านที่มีเสียงมากๆเลยนะฮะ
โคตร
คือว่าจริงๆสามารถพลิกเกมได้อ่ะ
โอ้โคตร โอ้โคตรเยอะกว่าประชาธิปัตย์มีเพียง160นะ สร้างแรงกระเพื่อมสร้างความอึกทึกคึกโครมแรงกระพือโหมของรัฐบาลได้นะ ในยุคของรัฐบาลทักษิณกับประชาธิปัตย์เนี่ย แต่นี่เขามี260 240ไปคนละทิศคนละทางไม่มีเอกภาพโก้
อืม
แล้วในเนื้อแท้ๆจริงๆเนี่ยแต่ละพรรคมันก็เข้ากันไม่ค่อยได้ คุณเชื่อเลยว่าพรรคลุงป้อมจะเข้ากับพรรคส้มได้ คุณเชื่อเลยว่าพรรคของภูมิใจไทยเนี่ยมันจะเข้ากับพรรคส้มได้
อืม
ดังนั้นความเป็นเอกภาพเนี่ยมันจะมีขึ้นบางสถานการณ์และ โดยปกติจะไม่เป็นเอกภาพแบบร่วมมือร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันแบบจริงจังตัวใครตัวมัน สักแต่ว่า
อืม
ไม่ได้เป็นรัฐบาลเท่านั้นเองสอง แต่ละพรรคนี่ก็มีปัญหาในตัวของตัวเองนะโก้หนุ่ม
อืม
ครับ
พรรคประชาชนก็มีคดี112คาอยู่สสเนี่ยจะหมดสภาพไปกี่คนเมื่อไหร่อย่างไรก็ไม่รู้
อืม
25คนอาจารย์
ภูมิใจไทย ภูมิใจไทยเขาก็มีเขากระโดงแล้วก็มีหัวสวปักอกอยู่
อืม อืม
พลังประชารัฐจริงๆภายในเขาก็มีปัญหา
อืม
ลึกๆนี่เขาก็เตรียมย้ายพรรคกันทั้งนั้น
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเลขาอะไรเนี่ยเหรอ
ตัว ไม่รู้ว่าตัวเนี่ย มันอาจจะอยู่ แต่ใจเนี่ยขณะนี้มันพร้อมจะมองไปแล้วว่าที่เราจะไปอยู่พรรคไหน ดังนั้นเนี่ยมองได้เลยว่าพรรคนี้เตรียมรอว่าเลือกตั้งแล้วยังจะอยู่หรือเปล่านี่คือเรื่องที่สอง ที่สามเนี่ยเท่าที่ผมมองนะโก้ พรรคประชาชนเนี่ยแกนนำต่างๆเนี่ยกระดูกเขายังไม่แข็งพอ
อืม
อาจจะมีบ้ายบางคน1 2 3นับหัวได้ไม่เกิน3 4 5คน แต่พรรษาเนี่ยส่วนใหญ่ยังอ่อน ไม่เหมือนพระอลงกตโก้
อืม
ทิดอลงกตนี่เขาพรรษาแข็งกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็น
อาจารย์เขาเรียกทิดจอร์จอาจารย์มาเรียกทิดอลงกตได้ไง
ที่จอบ ก็เพื่อจะให้คนสื่อทุกคนเข้าใจ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย
<laughs> ครับ
เป็นพระบวชใหม่ทั้งนั้นแหละ
อืม
คนที่มีประสบการณ์ในสภาเนี่ยมันยังน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันจะต้องมีพรรษามีอายุ มันพอๆกันกับฝ่ายรัฐบาลน่ะ เพราะฉะนั้นการพูดการอภิปรายของสสประชาชนเนี่ยแม้จะดูดุเด็ดเผ็ดมันกล้าพูดใจถึง แต่ผมลองฟังจากฝ่ายรัฐบาลเขาก็บอกว่า นึกว่าฟังลูกหลานพูดก็แล้วกัน
อืม
ก็ให้เขาพูดไปงั้นแหละ คือเขาไม่ได้ให้ น้ำหนักให้พลังอะไรเท่าไหร่เขานึกว่าเด็กพูดให้ฟัง
อืม
ผมเข้าใจไหมบางทีเรายอมให้เด็กด่าช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ประชาชนเนี่ยเขามีสสเยอะจริงนะ แต่เขาไม่ค่อยมีใครที่โดดเด่น ถึงเด่น ก็ใหม่อ่ะนะมันอาจจะมีขึ้นมาบางคนน้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักจากนั้นมันไม่
อ๋อคุณสิริกัญญาใช่ไหม
คุณสิริกัญญานั้นถือว่าเก่าแต่มีน้องอะไรคนหนึ่งที่คนใต้
อ๋ออ่ะคุณอะไรอ่ะคุณน้องไอซ์เหรอ
ไม่ใช่น้องผู้หญิงทางใต้ก็คนหนึ่งนะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ๋อน้องน้องลิซ่าอ่า
ที่
อะไรภัคพรหนุนอนันต์ใช่ไหม
อันนี้ พวกนี้ ทีนี้คนที่มันจะพอฟัดพอเหวี่ยงและมีน้ำหนักเนี่ยมันต้องระหว่างทั้งอายุพรรษาดีกรีต่างๆแต่ถ้ามันเหมือนอีกคนหนึ่งมาพูดเนี่ยในเรื่องเดียวกันเนี่ย บางทีน้ำหนัก ในสภาหรือน้ำหนักในการเขาเรียกว่าลำหักลำโค่นเนี่ยมันยังห่างกัน
อืม
ผมถึงบอกว่ามันต่างกับฝ่ายค้านสมัยประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยสมัยเพื่อไทยก็เป็นฝ่ายค้านซัดกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
คุณดูลำหักลำโค่นแต่ละคนไม่ว่าคุณสุทินไม่ว่าหมอชลน่านหรือคนอื่นๆเนี่ยมันแปลว่าอายุพรรษาเนี่ยมันพอๆกัน
อืม
ครับ
ประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันมีน้ำหนักทางการเมืองความน่าเชื่อถือ มันมี แต่เนื่องด้วยวุฒิภาวะหรือวัยวุฒิเนี่ยมันต่างกัน จึงทำให้มีจำนวนปริมาณก็จริง แต่คุณภาพของคนเนี่ย มันยังไม่ได้และยังไม่ถึง ทั้งประชาชนรู้ทั่วไปก็ประเมินไปเอ๊ะแล้วลองให้เป็นรัฐมนตรีสักทีสิ แล้วลองให้เป็นรัฐบาลให้เป็นนายกสิ จริงๆก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะโก้ คนเราบางที
อืม
ครับ
มันต้องถึงอายุพรรษาในระดับหนึ่งเขาจึงให้เป็นเจ้าอาวาส เขาทำไมต้องกำหนดว่าพระที่จะเป็นเจ้าอาวาสต้องบวชมาแล้วไม่นั้นปี
อืมอืมอืม
ต้องมีอายุพรรษามีประสบการณ์มีก็ไอ้นั่นไอ้นี่มา
อืม อืม
แต่พรรคประชาชนเนี่ยเขาเยอะจริงแต่เขามีปัญหาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านที่จะเป็นลำหักลำโค่นสร้างกระแสในสภาได้อย่างถึงลูกถึงคนลำหักลำโค่นในขณะที่รัฐบาลปริ่มเนี่ย
ครับ
ผมว่าปริ่มอย่างนี้เขาก็ยังอยู่ได้